สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Elife Ebiz ครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Ebiz Channel กับรายการที่จะพาท่านผู้ชม ไปพบกับความทันสมัยบนโลกของอินเทอร์เน็ต เพื่อชิงความได้เปรียบ รู้เท่าทัน ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันทางธุรกิจ ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ ผมกิติชัยเจือจันทร์พิพัฒน์และคุณชิตธรรมคำวิเศษผู้ดำเนินรายการ สวัสดีครับคุณชิตธรรม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลายๆครั้งนะครับถ้ามีการเขาเรียกว่าดราม่า
อ่า
นะถ้าเขาว่าดราม่าเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เป็นภาพลบ
อ่า
นะมีเขาเรียกว่าเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามีการต่อว่าต่อขานกันผ่านโซเชียลมีเดียผ่าน Twitter ผ่าน Facebook หรือผ่านพันทิปเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงครับคุณชิตธรรม
โอ้โหชื่อมันหลาเลย
ใช่มันจะแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วมากเสียหายนะคนที่โดนพาดพิงนี่เสียหายเลย
คุณซี ไปโกงเงินคนอื่นมา หรือผมไปโกงคนอื่นเงินคนอื่นมา อย่าได้คบค้าสมาคมด้วย
ข้อเท็จจริงยังไม่รู้นะแต่ว่ากระทู้มันขึ้นไปแล้วข้อเท็จจริงยังไม่รู้แต่ว่าเสียหายแล้ว
คืนแล้ว แล้วก็ ถูกแชร์ผ่าน Facebook
ครับ
ถูกแชร์ผ่าน Twitter เป็นไฟลามทุ่งเลย
บุคคลคนนั้นอาจจะโกงหรือไม่โกงหรือจะใช่ไม่ใช่อันนี้ยังไม่รู้แต่ว่าข้อเท็จจริงมันเกิดขึ้นแล้ว นี่แหละ
เหมือนกับนักการเมืองใครไปเห็น ภาพเหมือน ถูกถ่ายปุ๊บ
ครับ
เรียบร้อยเลย ถูกแชร์ไป นะครับเกิดอย่างเงี้ยแก้ปัญหายังไง
เพราะเร็วมากกว่าไฟมันเร็วยิ่งกว่าทุกอย่างอ่ะ
หรือไม่งั้นครับแบรนด์สินค้า
เปลี่ยนเป็นสินค้า
DTAC สัญญาณล่ม AIS โทรไม่ติด นะครับ อาจจะเกิดจากโทรศัพท์เสียเราของเราเสียก็ได้
แต่ไปโทษ
อ้าวโอ้โหสัญญาณไม่ดีเลยมายืนอยู่ตรงเนี้ยห่วย
เครือข่ายเขา โพสต์ขึ้นไปแล้วบน
เรียบร้อยแล้วครับ
เว็บบอร์ด
แล้วจะแก้คืนยังไง
ครับ
นะครับ สินค้าและบริการต่างๆ แน่นอนครับจะถูก อัดเข้าไป
ในโซเชียลมีเดีย
ในโซเชียลมีเดียในเว็บบอร์ดต่างๆครับเมื่อเกิดขึ้นอย่างนี้จะมีวิธีการตั้งรับยังไง
เร็วมากๆเร็วมากๆ
จะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ถ้าเราเป็นเจ้าของสินค้า
ใช่บางคนเป็นโดนว่าโดนโจมตียังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ย
บางคนเนี่ยอย่างใช้
เขาวิจารณ์กันแล้ว
Foursquare เนี่ยครับ Foursquare จะไปทานอาหาร เช็คอินบอกโอ้โหร้านนี้บริการห่วย ผมเคยนะฮะ จะไปกินอยู่ร้านหนึ่งแถวเนี่ย เปิดเข้ามาดูร้านนี้บริการแย่มาก เปลี่ยนใจเลยไม่ไปเลย
อะไรนะเขาเรียกว่าบริการแย่มากรู้สึกจะอะไรนะพนักงาน ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับไม่ดีเนี่ยเจ้าของรู้หรือเปล่าเจ้าของสถานที่เจ้าของกิจการเจ้าของไอ้ร้านอาหารแห่งนั้นอ่ะ
ใช่ ยังไม่รู้ เอาเป็นว่าผมไม่ไปแล้วอ่ะเฮ้ยเขาบอกไม่ดี
ไม่รู้ด้วยใช่
<laughs> ไปที่ร้านอื่นเลย
ซึ่งเจ้าของควรจะรู้แล้วมารับรู้มาแก้ไข
ใช่
วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขยังไง
วัน นี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่เปิดประเด็น
ผู้เชี่ยวชาญเลยนะ ครับ
นี้ในสังคม
ครับ
มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันครับ
ก็เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกันเลยว่าเขาเป็นใคร
ใช่ครับครับผม
นะครับผมช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ